เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับสร้อยคอเป็นของขวัญวันเกิดแต่ว่ากลับถูกแม่มดชั่วสองคนที่พยายามจะแย่งมันไปจนนำมาสู่เรื่องราวการผจญภัยที่สุดแสนจะตื่นเต้นสร้อยคอเส้นนั้นมันมีความหมายอะไรกันแน่เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Scaredy Cats หลังจากที่นิวได้รู้ความจริงแล้วว่าวิลล่านั้นมีพลังของแม่มดเขาจึงบอกให้วิลล่าช่วยอธิบายเรื่องเวทมนต์ให้เขาฟังทีเพื่อที่จะได้มีความรู้เกี่ยวกับแม่มดเอาไว้บ้างวิลล่าก็เลยบอกให้พ่อลองไปถามครูจูนิเปอร์ดูเพราะครูจูนิเปอร์เป็นนักประวัติศาสตร์แม่มดที่มีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์เป็นอย่างดีซึ่งพอได้ยินแบบนั้นนิวก็บอกว่าเขาจะลองไปถามครูจูนิเปอร์ที่โรงเรียนจากนั้นเมื่อนิวได้ออกจากบ้านไปแล้วพวกวิลล่าก็รีบพากันขึ้นไปดูที่ตู้เสื้อผ้าของแม่เธออีกครั้งแล้วคิดจะลองพากันเข้าไปในประตูมิตินั้นเพื่อดูว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูมิตินี้มันมีอะไรกันแน่ทั้งสามคนจึงดื่มน้ำยาซ่อนเร้นให้กลายเป็นแมวพร้อมกับพากันเข้าไปในประตูมิติทันทีจนได้โผล่ไปยังคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ทั้งกว้างใหญ่และน่าขนลุกลูซี่จึงคิดว่าสงสัยพวกเธอคงจะถูกฟิงค์หลอกเข้าแล้วจึงจะพากันกลับออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าจู่ๆประตูมิติมันก็ได้หายไปซะก่อนทำให้ทั้งสามคนไม่สามารถกลับไปที่บ้านของวิลล่าได้แล้วต่อจากนั้นพวกเธอก็พากันเดินสำรวจดูรอบๆเพื่อหวังว่าจะได้พบกับทางออกจากคฤหาสน์นี้และทันใดนั้นทั้งสามคนก็พบกับพีทหนวดเดียวอีกครั้งซึ่งพีทก็บอกว่านายหญิงของคฤหาสน์หลังนี้กำลังรอคอยให้พวกวิลล่ามาหาพร้อมกับบอกให้ทั้งสามคนตามเขาเข้าไปหาเธอข้างในห้องส่วนทางฝั่งของแม่มดวานด้ากับวิลมาหลังจากที่เธอได้เครื่องรางมาจากวิลล่าแล้วแต่ทั้งสองคนก็ยังกลัวว่าวิลล่าจะกลับมาเอามันคืนไปได้อีกจึงคิดจะชิงกำจัดพวกเขาไปให้พ้นทางก่อนโดยการพากันไปที่สุสานของหมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสเนาแล้วทำการปลุกวิญญาณของมันให้กลับขึ้นมาจากความตายแต่ทว่านิสัยของสเนากลับไม่ได้ดุร้ายเหมือนกับที่พวกเธอคิดวานดาจึงใช้เวทมนต์ด้านมืดเสกให้มันกลายเป็นหมาที่มีความดุร้ายและคอยทำตามคำสั่งของพวกเธอจากนั้นก็นำของที่มีกลิ่นของวิลล่าติดอยู่มาให้สเนาดมเพื่อให้มันออกไปจัดการกับวิลล่าแล้วนำตัวกลับมาตัดภาพมาที่ทางฝั่งของพวกวิลล่าพอพวกเธอได้ตามพีทไปถึงห้องแห่งหนึ่งทั้งสามคนก็คลายคาถาเพื่อคืนร่างเดิมอีกครั้งในทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมาหาบอกว่าเธอชื่อวินิเฟรดและเป็นแม่มดเหมือนกันซึ่งเธอรอคอยวิลล่าอยู่ที่นี่มานานมากและดีใจที่ในที่สุดวิลล่าก็เดินทางมาถึงพร้อมกับเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของแม่มดให้ทั้งสามคนได้ฟังและยังบอกอีกว่าการที่จะสามารถเป็นแม่มดได้นั้นมันไม่เกี่ยวว่าจะมีสายเลือดของแม่มดหรือไม่เพียงแค่พวกเธอต้องมีความกล้าให้มากและเรียนรู้วิธีดึงเอาพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวออกมาจากนั้นวินิเฟรดจึงคิดที่จะสอนการเป็นแม่มดให้กับทั้งสามคนแล้วทำการสาธิตวิธีใช้เวทมนต์เสกให้พีทกลายเป็นน้ำแข็งให้ดูพร้อมกับยังสามารถทำให้พีทหายตัวไปอยู่อีกที่หนึ่งได้ด้วยซึ่งพอสาธิตเสร็จวินิเฟรดก็ให้ทั้งสามคนลองทำดูบ้างแต่ว่าพอพวกวิลล่าลองทำตามคาถามันกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดจนทำให้เวทมนต์ของพวกเธอนั้นเสกออกมามั่วกันไปหมดแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของนิวหลังจากที่เขาได้ไปคุยกับครูจูนิเปอร์มาแล้วจึงกลับมาทำอาหารรอพวกวิลล่าอยู่ในห้องครัว แต่ว่าจู่ๆก็เจอกับรอยเท้าของตัวอะไรสักอย่างมันได้แอบเข้ามากินอาหารของนิวที่วางอยู่บนโต๊ะในทันใดนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นบนนิวจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของพวกแม่มดที่แอบปลอมตัวเข้ามาในบ้านแน่เขาจึงรีบตามขึ้นไปเพื่อจะจัดการกับมันทันทีซึ่งในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของเจ้าสเนาที่มันได้แอบขึ้นมาถึงอย่างตู้เสื้อผ้ามันก็ได้กลิ่นของวิลล่าที่ออกมาจากประตูมิติจึงตามเข้าไปข้างในเพื่อจะล่าตัววิลล่าไปมอบให้กับพวกแม่มดชั่วจนได้โผล่มาเจอกับทุกคนที่กำลังฝึกเวทมนต์อยู่กับวินิเฟรดในคฤหาสน์ทันใดนั้นเจ้าสเนามันก็เสกให้พีทที่อยู่ข้างๆกลายเป็นน้ำแข็งวินิเฟรดจึงบอกให้พวกเด็กๆรีบพากันหนีไปก่อนที่จะถูกเจ้าสเนามาเล่นงานเหมือนกับพีทส่วนทางฝั่งของนิวที่พอได้เข้ามาถึงยังห้องใต้หลังคาเขาก็เจอกับเสื้อของวิลล่าที่มันตกอยู่หน้าประตูมิติจึงตัดสินใจเข้าไปในนั้นและโผล่ออกมาที่คฤหาสน์อีกคนในระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของพวกเด็กๆที่กำลังวิ่งหนีอยู่จึงรีบตามขึ้นไปหาเพื่อจะช่วยทุกคนและในขณะเดียวกันพวกวิลล่าที่ได้พากันวิ่งกลับลงมาทั้งสามก็ตัดสินใจใช้เวทมนต์ที่วินิเฟรดสอนในการจัดการกับเจ้าสเนาและในที่สุดคาถาของพวกเธอมันก็ใช้ได้ผลทำให้สเนาถูกแช่แข็งและไม่สามารถเล่นงานพวกเธอได้อีกต่อจากนั้นเมื่อคาถาของพวกวิลล่าได้เสื่อมลงเจ้าสเนามันก็หลุดพ้นจากการควบคุมของพวกแม่มดชั่วทำให้มันได้กลับมาเป็นหมาที่นิสัยดีอีกครั้งในทันใดนั้นนิวที่กำลังตามหาพวกวิลล่าอยู่ก็มาเจอกับทุกคนจนได้และก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากที่มาเห็นวินิเฟรดอยู่ที่นี่เพราะที่จริงแล้วคุณนายวินิเฟรดก็คือยายของวิลล่าเองและเธอก็ได้เสียชีวิตไปแล้ววินิเฟรดจึงบอกว่าตอนนี้เธอเป็นเพียงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่มีพลังพอที่จะออกไปช่วยวิลล่าต่อสู้กับพวกแม่มดชั่วได้แต่ว่าเธอจะรออยู่ที่นี่เสมอและวิลล่าสามารถกลับมาหาได้ทุกเมื่อจากนั้นเธอก็ทำการเปิดประตูมิติขึ้นมาอีกครั้งเพื่อส่งให้พวกวิลล่าพากันกลับบ้านต่อจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงวันฮาโลวีนซึ่งเป็นวันที่ทุกคนจะพากันแต่งตัวเป็นผีแล้วออกไปร่วมงานประกวดชุดฮาโลวีนที่จะมีขึ้นในค่ำคืนนี้แถมมันยังเป็นวันที่ตรงกับพระจันทร์แม่มดในรอบสิบสองปีอีกครูจูนิเปอร์จึงเตือนพวกเด็กๆว่าให้คอยระวังตัวไว้ให้ดีเพราะคืนนี้จะมีพวกแม่มดชั่วออกมาอาละวาดแต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ครูจูนิเปอร์พูดเลยเพราะคิดว่าครูจูนิเปอร์คงจะแค่อำทุกคนเล่นต่อจากนั้นพอเลิกเรียนเสร็จพวกวิลล่าและครูจูนิเปอร์จึงพากันบุกไปที่บ้านของแม่มดเพื่อจะชิงเอาเครื่องรางกลับคืนมาแต่ทว่าเมื่อทุกคนได้พากันเข้าไปถึงข้างในนั้นตอนนี้พวกแม่มดกลับไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วพร้อมกับมีจดหมายฉบับหนึ่งทิ้งไว้ให้กับวิลล่าบอกว่าขอบใจมากที่ยอมยกเครื่องรางให้และพวกเราอยากชวนให้วิลล่ามาดื่มน้ำชาด้วยกันอีกแต่ว่าตอนนี้พวกเราขอไปยึดเมืองกันก่อนและทันใดนั้นเสียงหัวเราะของพวกแม่มดก็ดังมาจากข้างนอกซึ่งตอนนี้วานด้ากับวิลมากำลังจะพากันเข้าไปในเมืองเพื่อยึดเมืองแห่งนี้เอาไว้ จากนั้นพวกวิลล่าจึงมาปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะตอนนี้แม่มดสองคนนั้นพากันหนีไปซะแล้วและในระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างดังมาจากห้องลับพวกวิลล่าจึงพากันหาทางเพื่อจะเข้าไปข้างในนั้นแต่ว่าประตูมันก็ถูกปิดแน่นจนไม่สามารถเข้าไปได้ทั้งสามคนจึงดื่มน้ำยาซ่อนเร้นให้ตัวเองเปลี่ยนร่างเป็นแมวจากนั้นก็พากันหาวิธีเข้าไปทางอื่นแทนจนในที่สุดก็หาทางเข้าไปข้างในได้แล้วเปิดประตูออกมารับครูจูนิเปอร์กับนิวให้ตามเข้าไปซึ่งพอทุกคนได้พากันเดินสำรวจดูรอบๆทันใดนั้นเสียงของฟิงก็ดังมาจากกล่องเล็กๆใบหนึ่งวิลล่าจึงเปิดกรงช่วยมันออกมาแล้วฟิงก็บอกว่าเขาถูกพวกแม่มดจับเข้าไปขังเอาไว้พร้อมกับยังบอกอีกว่าแท้ที่จริงแล้วเขาคือผู้รับใช้ของแม่วิลล่าเองแต่ที่ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก็เพื่อจะปกป้องวิลล่าจากพวกแม่มดชั่ววิลล่าจึงถามกลับไปว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเธอฟิงก็เลยให้ทุกคนได้ดูเรื่องราวทั้งหมดผ่านลูกแก้ววิเศษซึ่งเมื่อสิบสองปีก่อนนั้นวานด้ากับวิลมาได้เรียกให้วิลโลไปเจรจาสงบศึกระหว่างแม่มดฝ่ายดีกับแม่มดฝ่ายเลวแต่ว่าวิลมากับวานด้าแค่หลอกให้วิลโลมาหาเพื่อจะชิงเอาเครื่องรางไปจากเธอเท่านั้นทั้งสองไม่ได้คิดที่จะเจรจาสงบศึกจริงๆวิลโลจึงปฏิเสธที่จะมอบเครื่องรางให้แต่แล้วพลังของเครื่องรางมันก็ทำให้วิลโลหายตัวไปฟิงจึงรีบนำเครื่องรางนั้นหนีไปให้พ้นมือจากพวกแม่มดชั่วแล้วเอามันไปใส่ไว้ในเปลของวิลล่าตอนที่เธอยังเป็นเด็กซึ่งต่อจากนั้นเมื่อพ่อของวิลล่าได้มอบเครื่องรางให้ในวันเกิดครบรอบสิบสองปีของเธอพวกแม่มดชั่วจึงรับรู้ได้ถึงพลังของเครื่องรางที่วิลล่าเริ่มใส่มันทำให้แม่มดชั่วพวกนั้นจึงพยายามไล่ล่าเธอเพื่อชิงเอาเครื่องรางไปหลังจากที่พวกเขาไม่เคยหามันเจอเลยตั้งสิบสองปีแต่ในทันใดนั้นครูจูนิเปอร์ก็นึกขึ้นมาได้ว่าในคืนนี้มันเป็นคืนของพระจันทร์แม่มดพอดีพวกแม่มดชั่วจะต้องเล็งเป้าหมายไปที่งานฮาโลวีนเนื่องจากคืนนี้จะมีคนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากแล้วทำให้ทุกคนในเมืองกลายเป็นคนชั่วหมดแน่ซึ่งพอพวกวิลล่าได้รู้แล้วว่าเป้าหมายของวานด้ากับวิลมาคือที่ไหนพวกเธอจึงเริ่มวางแผนเพื่อหาวิธีหยุดพวกเขาโดยจะให้นิวกับครูจูนิเปอร์ไปเตรียมตัวกันที่งานส่วนพวกวิลล่าจะพากันสะกดรอยตามแม่มดไปเองจากนั้นนิวกับครูจูนิเปอร์ก็พากันขับรถเข้าไปยังสถานที่จัดงานฮาโลวีนเพื่อประกาศให้ทุกคนทราบว่าแม่มดชั่วกำลังจะออกมาอาละวาดแล้วดังนั้นให้ทุกคนหยุดจัดงานก่อนแล้วรีบพากันกลับเข้าไปอยู่ในบ้านแต่ว่าครูใหญ่ก็ไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ทั้งสองคนพูดและยังคงยืนยันว่าจะจัดงานฮาโลวีนต่อถ้าครูจูนิเปอร์ไม่เห็นด้วยก็ให้ออกไปจากงานแห่งนี้ส่วนทางฝั่งของพวกวิลล่าที่ตอนนี้ได้พากันมาถึงร้านของพีทหนวดเดียวเพื่อจะขอยืมอุปกรณ์วิเศษในร้านของพีทออกไปใช้จัดการกับพวกแม่มดแต่ทว่าเมื่อได้เข้าไปถึงก็เห็นว่าข้าวของในร้านมันได้พังเละเทะไปหมดเนื่องจากพวกแม่มดชั่วได้บุกเข้ามาที่นี่ก่อนที่พวกวิลล่าจะมาถึงทันใดนั้นพีทที่ซ่อนตัวอยู่ก็ออกมาหาทั้งสามคนและมอบไม้กวาดกับชุดแม่มดให้กับพวกวิลล่าไปเพื่อให้วิลล่าใช้มันออกไปจัดการกับแม่มดพวกนั้นตัดภาพมาที่ทางฝั่งของครูจูนิเปอร์กับนิวหลังจากที่ครูใหญ่ไม่ยอมให้หยุดจัดงานฮาโลวีนต่อจากนั้นทั้งสองจึงพากันเตรียมอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้จัดการกับพวกแม่มดรอไว้ ในทันใดนั้นครูใหญ่ก็เข้ามาถามว่าทั้งสองกำลังทำอะไรกันอยู่ ครูจูนิเปอร์จึงหลอกไปว่าพวกเธอกำลังเตรียมงานโชว์ เนื่องจากคืนนี้จะมีการโชว์แสดงแม่มดบุกเมืองจัดขึ้น แต่ในระหว่างนั้นอีกากับแมวของพวกแม่มดก็ได้เข้ามาสอดแนม และพวกมันก็เห็นว่านิวกับครูจูนิเปอร์กำลังเตรียมอาวุธที่เอาไว้ใช้เล่นงานวานด้ากับวิลมากันอยู่ พวกมันจึงรีบกลับไปหาแม่มดเพื่อจะบอกให้วานด้ากับวิลมารู้เรื่องนี้ และในขณะเดียวกันทางฝั่งของพวกวิลล่าที่กำลังขี่ไม้กวาดออกตามหาพวกแม่มดชั่ว ทันใดนั้นพวกเธอก็เจอกับไวแอดที่บินผ่านมาพอดี ทั้งสามจึงพากันตามไวแอดไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เป็นสถานที่ทำพิธีของพวกแม่มด แต่ว่าจู่ๆวานด้ากับวิลมาที่กำลังแอบอยู่ก็ปรากฏตัวออกมา แล้วทำการจับตัวทั้งสามคนเอาไว้ไม่ให้หนีกลับไปได้ จากนั้นวานด้าก็นำเครื่องรางรูปแมวไปใส่ไว้ที่แท่นบางอย่าง จนทำให้พลังของเครื่องรางเริ่มหลั่งไหลเข้าไปที่แท่นนั้น